สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนเด้อพบพอกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือนพี่น้องเลย เอาทางนักซีน
เค็มหรือจาง
ต้ม ต้มอิหยังวะต้ม
ว่าต้มกับบ่เป็นบาน
ต้มอัน
ต้มหาง
ต้มงัว
ต้มหางมีหูมีปากพี่น้องเอ้ย
บ่จักแน่ว่าก็ต้มงัว
ต้มอันนางงัวพี่น้องเอ้ยหางงัวนั่นแหละ ตัวแล้วก็มีแต่นาง
ว่าจะเต็มผักไหล
คนนั้นกัน
มันสิเปื้อ
ต้มกินกับตำมักหุ่งพี่น้องเอ้ยมักหุ่งกับมักหุ่งเหิม
อ๋อ
เอาจักถ้วยสองถ้วยเนาะเฮ้ย
ต้องขวดมันเอาเต็มกระโดด
ที่ว่าจะเอาถ้วยเดียวเลยยันจะปากเดียว
อืมกับแม่น
อ่ะผู้นั้นเยอะผู้นี้เยอะบ่
สบายดีพี่น้อง เริ่มมากินอันนี้กันแซ่บๆดูตำหุ่งกัน
บอกว่าตำหุ่งตำหุ่งซุ่ม
แม่
ตำเอามาบ่หลายตำน้อยเดียว
มาแบกกับน้ำ
สบาย
มาเด้อ
แน่
ดีพี่น้อง
มากิน
แบก
อืมอย่าแหละ
มามามาตัวนี้น้ำ
พี่น้องก็จักอยู่ไสสิเอิ้นมากินน้ำอยู่ไก่มาบ่ได้ดอก
จัก
อยู่ในกล่องนี่แหละมามาพี่น้องมากินกัน
มันไก่โพดมาบ่ได้
<coughs> บ่แม่นห่วงติ <laughs>
อ้าปากฮับก็ได้สิป้อนให้นี่
บ่ห่วงดอก
มาซอยเพิ่นเฮ็ดกินพี่น้องเลย
มาโลด มากินน้ำกันนี่แซ่บๆอันนั้นมันออก
แล้วสิเอาน้ำมันอยู่หม้อ
นี่นะอันนั้นนี่นะมันสิลุกมันย่อไปนะ
โอ้ยบ่ล้นบ่ล้นพอแล้ว
น่ะมันหลุดไปเนี่ย
เสียดายบ่ได้ถือผ้ากล่องมา ป๊าดมาพริกนะไปตากัดกะปิอะไร
เอาบ่
เอาอีว่าพวงอะไรเว้ย จนมาพริกว่าจะกัดกะปี
ไปสั่งนอน เอาอันนั้นมาทอดน้ำพ่อ
บ่เดียวมึง
กินข้าวพี่น้อง
กินก่อนใครกินก็น้อย
เพิ่นเห็นกล้อง
ก่อน
บ่มีนะบ่บ่มีแจ่วบ่
บ่ยังบ่เอาจนมันบ่ได้เข้าที่ มันแซ่บ วันกินข้าวบ่วัน
ผู้ดีผู้ดีเบิด
กินเลยกินเลยกินเลยปลา
วัน
ใช้กระโปรงเลยวะ
ตำมักหุ่งแล้วก็
กินข้าวบ่เป็นบ่
ใช้กระโปรง
อ้าว
ต้มอันนะพี่น้องต้มหนัง
นะกระโปรงมาแล้ว
โอ้
อืม
เห็นมันเลย
สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกัน
อ่า
อาหารเที่ยง
ลายแนว
มาแม่ยาย
ตำบักหุ่ง ต้มตีน
ต้มตีน
แม่ต้มหูต้มปากไหม
บ่
หูกับปาก
บ่มีแจ่วเนาะ
บ่
ตีนกับตีนวัวตีนควายนี่
บ่มี
พวกเมื่อบ่
แล้ว
พ่อใหญ่จอยพี่น้องเอ้ยกินผู้เดียวเพิ่นนะ
เราเราคือจะบอกกินน้ำมู
อืม
อ่ะแม่เฒ่าได้ซะ
จำเด้อ
แม่เฒ่าแบะ
เราหายตัวนะจ๊ะ
จำตัวนี้
มาหาตัวไปใช้อย่างหัด
จับอันเดียวกันหน่อย
มามามาแซ่บๆเฮ้ยมันเป็นไง เพิ่มมันท่าขาย
ให้หมูกินเบิดไม่จะกิน
เอาเบิร์
แซ่บเลย
ไว้กินทีหลังก็ได้เฮานะ
บ่มีหมักพริกเนาะ แจ่วในตู้มันเด้
พริกขัวนะพ่อ มันอยู่ในแอบขาวๆแล้วพริกขัวนะ อืม
อืมเราเปิดแนว
เขากินแล้วเด้อ ผู้สาวเพิ่นบ่กล้าเขากินพี่น้องเอ้ยเพิ่นอายกล้อง
เพิ่นบ่กล้าเข้ากล้องพี่น้องเอ้ย
อีกอันอีกเจ็ดนาทีจังสิได้กิน
มาพอคอยๆพอ
พอดีเบิด
พอมาพอคอย
<laughs>
ก้อยเขากินแต่หา
ๆอืมนอกก็จะได้น้ำ
เอาเดี๋ยวกินมา
ไผก็อยากกินแจ่วเปาะ
อืมนะ
นั่นสิ
กินหลายคนแสบๆน้องเดือนกับป้าดโธ่
แก้วมีแล้วได้แฮง
สบายดีป่าลุงเลยลูกหละ สบายดีป่าลุงงามๆที่แหละ
แก้วบ่มีแล้วได้แฮง
จ้า
คือบ่แถมแต่แน่ว่าแก้วบ่มี
<laughs> ขอบพระคุณล่วงหน้าท่าน
บ่เดือน บ่แถมแน่ว่าแก้วบ่มี
อืม
อาย
น้องเดือนแขกบ่มีน้ำเทิงพี่น้องเอ้ยก็ว่าแหละ
อายว่าซั่น
ว่าไหม
น้องเดือนสิพิจารณาใหม่อยู่ เรื่องแถว เรื่องอยู่ข่าวบอกนะ อ้าวมันใหญ่ไปใช่ป่ะ
ย่างแล้ว
เพิ่นแปลว่าติบข้าว
อืม
ก็ถือยิงเบิด
จะบอกกินยังไง
บ่กิน
ไม่ใช่ลุงเลยค่ะ
น้องยังไม่ได้เดียวก็หมดแล้ว
แล้วแง่ลง
แยกวง
อืม
เดี๋ยวมันเต็มหมู่ห้องที่ยาก
คือกินยากลง
เดี๋ยว
ควันหมูกินบ่ควัน
อันก้อนบอกกินจักเถื่อเลย
แล้วหูคอตีบพ่อใหญ่นะกินหยังก็มีแต่ยาคาคอ
ย่างคนบ่ให้เขาคน
บ่ย่านได้บัดกินแล้วได้
เข้ามานะแม่
มามา
สลักมือซะก่อนเบิ่งเด้อไปก่อน
บ่ได้แต่เข้ามานะแม่ พี่มานั่งที่เลยนาง
พิซซ่ากินเขา
ไปใส่
ช่วง
โง่ฮะคำว่า
ข้าวกินข้าวยัง
เพิ่นอายกอง
อ้าว
เขาโลดบ่เป็นหยังดอก
มันจะเข้ากล้อง
อืม
เออ ข้าวกินข้าว
ถ้ากินพร้อมกันกับเฮาบ่จัก
เราให้จะเล่นเล่นกินตา
โอ้ยกินตา
ปิดบ่
โยกกินชูได้ยังไง
เออปิดกับปิด ปิดมันปิดเอาไว้
ลม
ไม่ใช่ข้าวตา
ต้องปิดประตู
เออดอก
อ้าแจ้งคักอลีปิดประตูแหละ
อืม
เขาตามได้ที่เราเห็น
ยับไปเลยเจ้าอันยับอันนี้คน
อย่านำตำมะหุงเขาตาบ่
คือขอมาแล้วมาเลย
นี่นะนี่นะ
เอ้า
เออยืดสบายดีสบายก็นั่งนี่สบายดีพี่น้องสบายดีมาเด้อกินข้าวเด้อนั่งแบบนี้ละ
นั่งได้ก็ได้ตามสะดวก
บ่อิ่มนั่งแบบใหม่นะเคยไปเคยมันเลย
เคยไปเคยมันเนาะ จ้า เจ้าหนีไหมเจ้าหนีจ้าแม่
ยังเห็นไผ
เดี๋ยว เนี่ย
เอาอย่างแล้วกินข้าวก่อน
เอาถ้วยกูบอก
รู้น้ำกินข้าว
<laughs> โอ้ยยังกินข้าว
เลย
เราไปได้ผัด
หายหายเลยบอล
เวียด
บ้านนั้น
จักเอิญจะไปแล้วผู้สาวอันนี้ก็ถวยแล้ว
ดูเขา
คนไปเจ้าของมันอยู่
ไปด่าแม่เขา
อย่ามัน
ว่าว่ามันหายถึง
เอาเพื่อน ว่าขึ้นมาติดครับ
กินหายจะมือเอานะ
มันมือมันจะ
มาจะมือมาเก็บนั่น
หล่อบ่เหมือนเด้อ
บุมีหายไปยืนหา
ว่าบ่เหมือนเหมือนกัน
กินพูด
ไป
ร้อนเดือดบาง
ใช้คือกัน
เวียด
บ่คือ
มันบอกเย็นเพราะ
คือแหละ
แม่นกันเฮา
คือมึงอยู่ว่าเจอ
คันเฮาอันติดหนี้เฮิงนะเว้าบ่ม่วนแต่ว่าเราก็ผ่อนมันไปเรื่อยๆก็
ถ้าผ่อนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็บอกให้แล้ว
ก็ธรรมดา
คุณแม่ก็มั่นนะ
เวียดบักนี่ละมาเลยหนึ่ง
บ่ว่าแต่เวียดเนาะคนลาวคือกันหั้นแหละ
อืม
เป็นหนี้บ่อยากใช้นี่มันก็โหดคือกันหั้นแหละ
เวลาแห่งไว้ที่
บ่เวียนนะไพ่ไพ่กูเล่าด้วย
อืม เวลามันว่าถึงดอกเลย
สิไม้เลขหนึ่งแล้วมาทำยำได้กับหายเถื่อ
อืม
เดี๋ยวผู้ใดมันจะไม้เลขหนึ่งเบิด
อยู่กับมิ่งเองได้อยู่กงผัก
ยังเป็นหนี้เวียดอยู่พี่น้องเอ้ย เอาถ้วยเพิ่นซองแก๊สผ่อนเพิ่น
อืมเรื่องอื่นเท่อยู่
อืม
อ้าวก็แบบ
แก๊สหนึ่งเท่าไหร่ก็แม่
เขาบอกไปนั่งตาปุ้ยนี่หัวเฮ้ย
แก๊สหนึ่งแปดร้อยใช่บ่แม่
เออเออบักนี่แหละบักคุยนะว่าแต่มันอยู่
แก๊สหนึ่งแปดร้อย
รู้จะเป็นไร
มันก่อน
สองแก๊สกับพันหก
มันก็ตอนนี้ก็
ผู้เวียดนะ
แต่ว่าเวียดส่วนใหญ่เพิ่นมักให้เซ็นเอาได้พี่น้องเอ้ยมันได้เปอร์เซ็นต์หลายเนาะ
พูดมา ผู้เวียดนะ
จ่ายสดนะได้น้อย
งามอยู่นะ
ก็รู้เรื่อง แล้วก็มันดังจัง
อืมญานาดาเวียด อันถ้วยอันนั้นเจ้าน่ะแล้วแล้วใส่เงี้ย เจ้าขึ้นไปเจ้าเสียมาใส่งานเจ้าจะไปขึ้นไปเจ้าเสียลองมาใส่จานเพิ่น
ใช่ใช่
มันใส่บ่ได้ จานใหญ่จะมาใส่นะ มันใส่ผักก็จะมาใส่
โอ้ยบนไม่เอานะ
เอาถ้วยกับบ่เป็นถ้าบอกนะถ้วยตักลาบน้อยๆนะคือให้เอามาให้นะ
แม่นแต่ถวยอันพอดี
อืม
สำนีสำนี
เอาทำนี่
สวยที่ข้าว
ตักจานแบบง่ายเอามาให้ยัง
อีบนมันกูเอา
มันบอกเอาถ้วยใช้งานน่ะทำห้องลุงอ่ะ
ถวยอันนั้นล่าง ล่างง่ายอ่างไอ้ถวยอันนี้นี่
ใครเนี่ย
อันจานยาวๆนั่นตักยำ
ใครเนี่ยแต่เฮาบ่ได้ติดหนี้ไผ
อืม
เหลือบ่ติด
คัก ยังเป็นหนี้อยู่ดาวนะเป็นหนี้เวียด
ติดเลย ใจ
อืม
อ่าผ่อนไปเทื่อละสามสี่ร้อยก็ได้
หนัง
หยาบ
หนังคือกันได้ค่ะ
เอาไปหยาบเลย
มันบ่เปื่อย เขาคือเป็นอย่างเขากินน้ำกัน
มันทำไม่แผล
ทำเยอะ
พ่อใหญ่กินได้อยู่บ่
ยามันบอกมือมันมือมันปล่อยแน่มือ
อืม
คุยมือ
มันไงอ่ะ
ลาเลยพี่น้อง คลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
มาเด้อฟัง
กับสบายดี